Cast Away ถือว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ของนักแสดงอย่างทอมแฮงค์ที่ประสบความสำเร็จมากๆ ในช่วงเวลาที่ออกฉายมาจนถึงปัจจุบัน เพราะนอกจากนี้จะเป็นผลงานคุณภาพ ที่มีกลิ่นอายตามสไตล์งานของนักแสดงคนนี้ในยุค 90 ถึง 2000 แล้ว ผู้กำกับของภาพยนตร์ก็ยังเป็นโรเบิร์ตเซเมคิสที่เคยกำกับ Forrest Gump มาแล้วด้วย เรื่องราวการติดเกาะของชายน่าสงสารอย่างชักโนแลนจึงถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่กินใจและครบรสมากที่สุด เท่าที่ทอมแฮงค์เคยถ่ายทอดออกมาแล้วเลยก็ว่าได้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในภาพยนตร์ Cast Away จากปี 2000 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ไอเดียของภาพยนตร์ แรกเริ่มนั้นไอเดียในการสร้างของ Cast Away ก็จะมาจากเรื่องจริง ที่นักแสดงอย่างทอมแฮงค์ได้พบเจอมาก่อน เพราะในวันหนึ่งเขาก็ได้เริ่มคิดว่าถ้าเที่ยวบินขนส่งพัสดุข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกของ FedEx บริษัทขนส่งชื่อดังเกิดตกขึ้นมาระหว่างทาง นักบินนั้นจะเป็นยังไง และถ้าตกลงไปติดเกาะจริงๆ พวกเขาจะเอาชีวิตรอดด้วยพัสดุบนเครื่องได้หรือไม่ จากนั้นเขาจึงเอาไอเดียนี้ไปให้กับมือเขียนบทอย่างวิลเลียมด็อกสัน บรอยส์จูเนียร์ให้ลองเติมไอเดียดู มือเขียนบทคนนี้จึงเดินทางไปใช้ชีวิตจำลองการติดเกาะในเม็กซิโกที่ยังไม่ห่างไกลมากนัก แต่มีสภาพแวดล้อมที่สมจริง เพื่อที่จะได้เผชิญสถานการณ์เอาตัวรอดของจริงบนเกาะ อย่างการคิดหาวิธีปอกมะพร้าว ถ้าหากไม่มีมีด จุดไฟด้วยกิ่งไม้ ถ้าหากไม่มีไฟแช็ก หรือจะเป็นการเหลาไม้ เพื่อจับปลาตรงริมหาดซึ่งถือว่าเป็นงานหินของคนติดเกาะ นั่นจึงทำให้หลังจากนั้นวิลเลียมจึงมีไอเดียที่สมจริงมากๆสะสมอยู่ในหัว จนมันเพียงพอต่อการเอามาเขียนบทจริงๆ
Rest of my life talking to a goddamn volleyball!
การวิ่งยาวๆในกรุงมอสโก ในช่วงต้นเรื่องนั้นจะมีฉากที่เด็กชายคนหนึ่งต้องวิ่งผ่านสถานที่สำคัญ อย่างมหาวิหารเซนต์เบเซล มหาวิทยาลัยมอสโก และเกรเตอร์สโตนบริดจ์ในกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย เพื่อไปส่งของที่เฟดเอ็กและแม้ว่าภาพยนตร์จะนำเสนอออกมาว่าเขาใช้เวลาวิ่งเพียงไม่นาน แต่ในชีวิตจริงนั้น การวิ่งในเส้นทางดังกล่าวก็จะใช้เวลามากถึง 3-4 ชั่วโมงเลย ที่มาของวิลสัน ลูกวอลเลย์บอลอย่างวิลสัน ซึ่งถูกเรียกชื่อตามยี่ห้อของบริษัทกีฬาชื่อดัง Wilson Sporting Goods Company ที่เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬาของสหรัฐอเมริกา ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในไอเดียของมือเขียนบทอย่างวิลเลียมดอสัน ที่เขาพบว่ามันมีลูกบอลยี่ห้อนี้ลอยมาหาเขาตอนที่ทดสอบติดเกาะจริงๆอยู่พอดี เขาเลยลองจินตนาการเล่นๆว่ามันจะมีชีวิต และเป็นเพื่อนคุยกับเขาในเวลาที่เหงา ในตอนเขียนบทเขาจึงเอามันมาใส่ในสคริปต์เลย และตัดสินใจไปขออนุญาตใช้ชื่อนี้ด้วย โดยเลือกที่จะปฏิเสธการใช้ยี่ห้อ Spalding ที่เคยเป็นสปอนเซอร์ของ NBA ลงไป เพราะมันน่าจะเรียกชื่อยากเกินไป แถมโรเบิร์ตเซเมคิสก็ยังมีความคิดที่ว่าเลือดของชัก ซึ่งได้กลายไปเป็นใบหน้าของวิลสัน มันก็จะทำให้ดูเหมือนว่าวิลสันนั้นเกิดมาจากเขา และการปรากฏตัวของลูกวอลเลย์บอลชื่อดังอย่างวิลสัน ก็ได้กลายเป็นสุดยอดไอเดียที่ประสบความสำเร็จมากๆ เพราะในปี 2001 ก็ได้มีผู้ประมูล 1 ใน 3 ลูกวอลเลย์บอลวิลสัน ที่เป็น prop ซึ่งถูกใช้ในภาพยนตร์ โดยมีใบหน้าที่ทอมแฮงค์วาดออกมาจริงๆ ไปด้วยมูลค่าสูงถึง 18,400 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 660,000 บาทเลยทีเดียว วิลสันเกือบพูดได้ ในทีแรกนั้นภาพยนตร์จะถูกปรับให้มีความตลกและสนุกสนานเกินกว่าที่เราเห็นไปมาก และให้ชักโนแลนรู้สึกหรรษาไปกับการผจญภัย จนไม่ได้เครียดแบบที่เราเห็น รวมไปถึงมีการแยกชักเป็นสองร่างอย่าง Good Chuck และ Bad Chuck ที่สำคัญเลยก็คือลูกวอลเลย์บอลวิลสันจะไม่ได้เป็นแค่เพื่อนในจินตนาการ ที่ชักสามารถสื่อสารและเข้าใจได้เพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะเขาจะหลอนจนลูกวอลเลย์บอลมันพูดได้จริงๆ และคุยกับเขาไปตลอดทั้งเรื่องเลย โดยคนที่ถูกเล็งให้มาพากย์เสียงเป็นวิลสันก็คือแกรี่ซินิสหรือผู้หมวดแดนจาก Forrest Gump อีกหนึ่งภาพยนตร์ขึ้นหิ้งของทอมแฮงค์ที่เขาเข้าไปรับบทเป็นตัวเอกอย่าง Forrest Gump นั่นเอง การเข้าไปติดต่อ FedEx แน่นอนว่าในช่วงแรกของการติดต่อเอาแบรนด์ FedEx มาใช้จริงในภาพยนตร์ ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่บริษัทไม่ค่อยอยากจะยอมเท่าไหร่ เพราะการทำให้มีฉากเครื่องบินตก และทำให้การขนส่งของบริษัทล้มเหลว มันอาจจะทำให้แบรนด์เสียภาพลักษณ์ได้ อีกทั้งในตอนนั้น FedEx ก็ยังไม่เคยมีปัญหาเครื่องบินตกมาก่อนด้วย แต่ท้ายสุดแล้วบริษัทก็ยอม เพราะมันคือโอกาสทองที่พวกเขาจะได้โปรโมทแบรนด์ลงไปในภาพยนตร์ดังระดับโลกที่มีทอมแฮงค์เป็นนักแสดงนำ นั่นจึงทำให้กองถ่ายได้โอกาสเข้าไปถ่ายทำในศูนย์กระจายสินค้าใหญ่จริงๆของบริษัท รวมไปถึงศึกษาการขนส่งอย่างละเอียด ซึ่งหลังจากภาพยนตร์เข้าฉาย FedEx ก็มียอดการใช้งานสูงขึ้นจริงๆ โดยมีผลกำไรโตขึ้น 30% และได้รับการตอบรับที่ดีในตลาดต่างประเทศ โดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าในเวลาต่อมาเมื่อปี 2009 เครื่องบินของ FedEx จะตกจริงๆจนได้ และมีทีมงานเสียชีวิตไป 2 ราย จากนั้นก็ยังมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งในปี 2015 จนเป็นข่าวโด่งดังไปทั่ว เกาะที่ถูกเลือกใช้ในเรื่อง ในภาพยนตร์เกาะที่กองถ่ายเลือกจะใช้เป็นโลเคชั่นหลักนั้น ก็จะเป็นเกาะโมนูริกีในหมู่เกาะฟิจิ ซึ่งตั้งอยู่ในเมลานีเซีย ในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ โดยเกาะแห่งนี้ก็จะถือว่าเป็นเกาะเล็กๆ ที่ไม่มีคนอาศัยอยู่จริงๆ ส่วนสัตว์ที่มีประชากรเยอะในเกาะก็จะประกอบไปด้วยอีกัวน่าและ Wilson's Storm Petrel หรือนกนางแอ่นพายุวิลสัน ที่มักจะบินอยู่รอบๆเกาะตลอดทั้งปี เทคนิคการลดน้ำหนัก ในช่วงก่อนจะมีการถ่ายทำตัวทอมแฮงก์ก็ได้ยอมลงทุนหยุดออกกำลังกายไป1ปีเต็ม และกินเยอะๆ จนปล่อยให้ตัวเองอ้วนแบบชายวัยกลางคน ทั้งๆที่ในช่วงต้นยุค 2000 เขายังเป็นคนที่ผอม ดูแลสุขภาพดี และไม่ได้แก่มากนัก จากนั้นเขาก็ค่อยมาถ่ายทำเนื้อหาของชักในช่วงต้นเรื่อง ที่เพิ่งจะติดเกาะใหม่ๆ ซึ่งน้ำหนักยังลดลงไม่เยอะ แต่พอถึงช่วงที่เขาต้องผอมแบบสุดๆในช่วงกลางเรื่องเป็นต้นไป กองถ่ายก็ได้หยุดพักไปจริงๆอีก1ปี เพื่อที่ทอมจะได้ลดน้ำหนักจนผอมแห้ง และไว้ผมยาวแบบสุดๆได้ ก่อนจะได้กลับมาถ่ายทำอีกครั้ง ซึ่งส่วนที่ยากของการลดน้ำหนักของเขา ก็คือการไม่กินเฟรนช์ฟรายส์ซึ่งเป็นฟาสต์ฟู้ดโปรดหมายเลขหนึ่งของทอมแฮงค์นั่นเอง แทบไม่มีเพลงประกอบเลย แม้ว่าในภาพยนตร์จะมีซาวด์แทร็กประกอบจากอลัน ซิลเวสตรีนักประพันธ์ระดับตำนานที่เรียกได้ว่ากินใจผู้ชม จนทำให้หลายๆคนร้องไห้แบบไม่หยุดในตอนที่ชัคได้มีโอกาสเดินทางไปที่บ้านของภรรยาอีกครั้งแล้วนั้น แต่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่ชัคติดเกาะ ภาพยนตร์ก็แทบจะไม่บรรเลงเสียงซาวด์แทร็กออกมาเลย เพื่อทำให้ผู้ชมได้ซึมซับความเหงาและความโดดเดี่ยวของชัคบนเกาะที่มีแต่เสียงธรรมชาติได้แบบเต็มที่ราวกับว่าเราได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆ สิ่งของที่อยู่ในกล่อง ในตอนท้ายของภาพยนตร์จะมีพัสดุใบหนึ่งที่ชัคตัดสินใจไม่เปิด และเก็บรักษาไว้ตั้งแต่บนเกาะ โดยยึดมันเป็นสัญลักษณ์ของความหวังเอาไว้ จนกระทั่งเมื่อเขาออกมาจากเกาะได้แล้ว เขาก็ได้ตัดสินใจเดินทางไปส่งมันให้ผู้รับในตอนท้ายเรื่องที่บ้านไร่แห่งหนึ่ง จนเกิดเป็นคำถามคาใจผู้ชม ว่ามันจะมีอะไรอยู่ในกล่องนั้นกันแน่ ซึ่งนั่นก็ไม่ได้เป็นสิ่งปริศนาที่ผู้สร้างทิ้งค้างเอาไว้แต่อย่างใด เพราะแม้ว่าจะไม่มีการบอกกล่าวออกมาในเรื่อง และทำให้ผู้ชมตีความไป ว่าในตอนนี้สายลมแห่งโชคชะตากำลังพัดพาให้ชัคโนแลนไปพบกับใครบางคนที่บ้านไร่แห่งนั้น แต่ภายหลังก็ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดของบทรับเก่าๆ ที่มีรายละเอียดระบุเอาไว้ ว่าชัคจะได้เปิดกล่องใบนี้ และในนั้นจะมีซอสกรีนซาลซ่า2ขวด กับจดหมายฉบับหนึ่ง ซึ่งเขียนโดยเบตติน่าปีเตอร์สันหญิงเจ้าของฟาร์มที่เขาได้แวะคุยด้วยกัน ซึ่งเนื้อหาในจดหมายจะระบุว่าเธอ เคยได้พยายามง้อให้สามีกลับมาอยู่ด้วยกันหลังจากที่เขาหนีไปอยู่กับผู้หญิงอื่นในประเทศรัสเซีย ซึ่งความพยายามนั้นก็ไม่เป็นผล เนื่องจากกล่องพัสดุลอยไปติดเกาะกับชัคกระทั่งมันก็ได้เดินทางกลับมาหาเธออีกครั้งในตอนจบ แต่ในอีกเวอร์ชันที่ถูกเฟดเอ็กเอาไปใช้ในการโปรโมทโฆษณาผ่านช่วงการแข่งขันซูเปอร์โบว์ในปี 2003 ก็จะมีฉากที่เบตติน่าบอกชัคไป ว่าในกล่องนั้นมีโทรศัพท์ดาวเทียมเครื่องระบุตำแหน่ง GPS คันเบ็ดเครื่องกรองน้ำและเมล็ดพืชบางชนิด เพื่อทำให้ฉากนี้กลายเป็นการจบแบบตลกร้าย เพราะถ้าชัคเปิดกล่องออกมาตั้งแต่แรก เขาก็จะมีอุปกรณ์ยังชีพที่ทำให้เขาอยู่บนเกาะได้แบบสบายๆและสามารถโทรเรียกคนมาช่วยได้แบบทันทีเลย แต่นี่ก็จะเป็นแค่ฉากที่ถูกทำมาเพื่อเป็นมุกเท่านั้น ไม่ได้ถือว่าเป็นเนื้อหาจริงๆของภาพยนตร์แต่อย่างใด สีผม แม้ว่าทอมแฮงค์จะเป็นนักแสดงที่มีผมสีดำเป็นเอกลักษณ์ซึ่งเป็นภาพจำมาโดยตลอด แต่ในช่วงเวลาที่ชัคโนแลนผมยาวแล้วนั้น ผมของเขาก็จะกลายเป็นสีบลอนด์ในบางส่วน โดยนั่นก็จะเป็นสีผมของทอมแฮงค์ในช่วงที่ผมของเขายาวจริงๆ ซึ่งไม่ได้รับการแต่งเติมอะไรทั้งสิ้น ดร.เจมส์ สปาลดิง ในฉากที่ชัคจะถอนฟันในถ้ำเขาจะพูดกับวิลสันว่าทันตแพทย์ของเขาในเมมฟิสจะมีชื่อว่าดร.เจมส์ สปาลดิง ซึ่งสปาลดิงก็คือชื่อของบริษัทผลิตภัณฑ์กีฬารายใหญ่ในอเมริกา ที่เป็นคู่แข่งของบริษัทวิลสัน ที่ทีมงานไม่ได้เลือกใช้ชื่อนี้นั่นเอง
My dentist's name is Dr. James Spaulding.
ฉากกลางคืน ในฉากกลางคืนบนเกาะส่วนใหญ่ ยกเว้นฉากที่มีการก่อกองไฟ ช่วงเวลาในการถ่ายทำทั้งหมดนั้น อันที่จริงก็จะเป็นช่วงเวลากลางวัน แล้วจากนั้นทีมงานจึงค่อยทำการเอาภาพไปย้อมสี เพื่อทำให้มันมืด และทำท้องฟ้าให้กลายเป็นยามค่ำคืนในช่วงของการตัดต่อ หันผิดข้าง ในตอนที่ชักลอยไปติดเกาะจากแพยางแล้วนั้น ภาพแรกที่เราเห็นก็คือหัวของเขาจะหันไปในทิศทางขนานกับทะเล แต่เมื่อภาพตัดมาอีกที หัวของเขาก็จะหันไปอีกฝั่งที่ขนานกับหาดทราย และไม่ได้หันไปในทิศทางของทะเลแล้ว ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในการถ่ายทำนั่นเอง หนวดขึ้นไม่เท่ากัน ในช่วงระยะเวลาหนึ่งหลังจากที่ชักติดเกาะไปได้หลายอาทิตย์แล้ว เราก็จะเห็นถึงความผิดพลาดแปลกๆออกมาได้ ว่าในบางช่วงหนวดของเขาก็จะดูยาวขึ้นมา ส่วนบางช่วงหนวดของเขาก็จะดูสั้นลงไป โดยนี่ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดอีกอย่าง จากการถ่ายสลับฉากไปมาของทีมงานและทอมแฮงค์ที่เขาไม่สามารถควบคุมการขึ้นของหนวดได้เลยนั่นเอง เส้นทางจริงของเครื่องบิน หมายเลขเที่ยวบินของเครื่องบินที่ชักโนแลนใช้แล้วตกนั้น จะเป็นหมายเลข FedEx 88 ซึ่งณเวลาที่ถ่ายทำนี่ก็จะถือว่าเป็นหมายเลขเที่ยวบินจริง ที่ให้บริการขนส่งจากเมมฟิส รัฐเทนเนสซี ไปยังปีนังประเทศมาเลเซีย โนแลน การตั้งชื่อตัวเอกในเรื่อง อย่างชักโนแลนก็จะมีความหมายซ้อนอยู่ คือการที่เวลาเขาเขียนชื่อย่อนั้น เขามักจะเขียนได้ว่า C. Nolan ซึ่งมันจะสามารถเล่นคำไปเป็นคำว่า See No Land ที่หมายถึงไม่เห็นแผ่นดินได้ โดยมันก็ถือว่าเหมาะสมกับตัวละคร รวมไปถึงสถานการณ์และเนื้อเรื่องของภาพยนตร์อย่างชัดเจนมากๆ วิลสันมีบทพูด อันที่จริงแล้วในตอนถ่ายทำเวลาที่ชักพูดกับวิลสัน ทางทีมงานก็จะทำการเขียนบทสนทนาจากฝั่งวิลสันออกมาสำหรับใช้ตอบโต้กับทอมแฮงค์เพื่อที่นักแสดงจะได้มีโฟกัสกับเรื่องราวและบทสนทนา ก่อนที่บทสนทนาเหล่านั้นจะถูกตัดออกไปในช่วงของการตัดต่อภายหลัง
Here we go, Wilson. You don't have to worry about anything.
หนังสือ ในช่วงต้นของภาพยนตร์ที่กล้องจับภาพมาที่เตาผิงในบ้านของชัก เราจะสามารถเห็นหนังสือ Sailing Alone Around the World ของโจชัว สโลคัมปรากฏออกมาได้ ซึ่งนอกจากมันจะเป็นการบอกใบ้ว่าชักจะต้องไปผจญภัยคนเดียวเป็นเวลานาน หนังสือเล่มนี้ก็จะยังถูกเขียนออกมาในปี 1900 และมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเดินเรือรอบโลกของตัวนักเขียนเองบนเรือ Sloop Spray จนทำให้โจชัว สโคลัมเป็นคนแรกๆในประวัติศาสตร์ที่เคยแล่นเรือรอบโลกเพียงลำพัง นั่นจึงทำให้หนังสือเล่มนี้ประสบความสำเร็จในทันทีและมีอิทธิพลเป็นอย่างมากในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเดินทางที่ชอบการผจญภัย การ์ดวันเกิด ลายมือบนการ์ดวันเกิดใบหนึ่งที่ชักไปรื้อมาจากพัสดุและอ่านบนเกาะก็จะเป็นลายมือของผู้กำกับโรเบิร์ต เซเมคิสที่เขาเข้าไปเขียนการ์ดใบนั้นด้วยตัวเองในตอนทำ prop นั่นเอง ลาออก ในช่วงใกล้จบเรื่อง เมื่อชักโนแลนอยู่บนเครื่องบินกลับอเมริกา หลังจากได้รับการช่วยชีวิต เราจะสามารถเห็นแก้ว FedEx 2ใบปรากฏออกมาอยู่ด้านหลังได้ ซึ่งแก้วทั้งสองใบนี้จะถูกจัดเรียงใหม่ เพื่อให้มันสะกดออกมาเป็นคำว่า X Fed ที่เป็นการบอกอ้อมๆว่าชักนั้นจะลาออกจากบริษัทนี้ ไร่เบตินา ในตอนที่ชักโนแลนเดินทางไปถึงไร่เบตตินาเพื่อตามหาเจ้าของพัสดุที่เขาอยากจะเอากล่องซึ่งเขาเก็บเอาไว้มาจากเกาะไปส่งให้ก่อนจะไปพบกับป้ายของไร่เบตตินาที่มีสัญลักษณ์รูปปีกติดเอาไว้เขาจึง get ว่าตัวเองเดินทางมาถึงที่แล้วเนื่องจากบนกล่องมันจะมีรูปปีกเหมือนกับสัญลักษณ์ตรงป้ายเลยนั่นเองส่วนเรื่องที่ป้ายเหลือแค่คำว่าเบตตินาโดยเว้นช่องว่างเอาไว้ก็น่าจะมาจากการที่เจ้าของไร่อย่างเบตตินาปีเตอร์สันได้ตัดสินใจเอาชื่อของเจ้าของอีกคนที่เป็นสามีเก่าของเธอออกไปแล้วโดยปริศนานี้จะถูกระบุเอาไว้ผ่านบท draft เก่าๆที่เคยระบุเอาไว้ว่าในกล่องนั้นมีอะไรอยู่กันแน่อีกด้วย Light My Fire บทเพลงที่ชักร้องหลังจากก่อไฟได้สำเร็จก็จะเป็นเพลง Light My Fire ของวงดนตรีอเมริกันระดับตำนานอย่าง The Doors ที่ตัวนักร้องอย่างจิมมอริสันได้เสียชีวิตลงไปแล้ว
I have made fire! I have made fire!
ตอนจบแบบอื่นๆนอกจากตอนจบดั้งเดิมที่ทำให้หลายๆคนร้องไห้และซาบซึ้งไปกับเรื่องราวการเดินทางของชักโนแลนมานักต่อนักแล้วนั้นตอนจบอีกหลายๆแบบที่ทอมแฮงค์คิดเอาไว้มาก่อนก็จะมีทั้งการให้ชักได้กลายเป็นคนดังซึ่งถูกสื่อรุมล้อมยกเป็นประเด็นในสังคมจนเขาสามารถเอามาใช้สร้างชื่อเสียงได้หรือมีทั้งการที่จะทำให้ชักกลายเป็นคนซึมเศร้าและมีชีวิตที่ยากลำบากไปเลยและอีกแบบก็คือชักจะกลายเป็นคนหลงยุคไปแล้วเมื่อเทคโนโลยีพัฒนาไปเร็วจนเขาตามไม่ทันและนอกจากนั้นก็จะมีตอนจบแบบตลกๆจากคำตอบของทอมแฮงค์ที่เขาเคยบอกในรายการ Inside the Actors Studio เมื่อปี 2006 ว่าชักโนแลนจะเดินไปจีบเบตติน่าปีเตอร์สันผู้หญิงในบ้านไร่ตอนท้ายเรื่องและมีลูกกับเธอ ตลกร้ายของซูชิ ในตอนที่ชักเดินทางกลับมาที่อเมริกาแล้วเฟดเอ็กก็จะจัดงานเลี้ยงให้กับเขาโดยเอาอาหารซีฟู้ดจำนวนมากมาต้อนรับในห้องรับรองแถมส่วนใหญ่ยังเป็นปลาดิบและซูชิสไตล์ญี่ปุ่นอีกด้วยโดยนี่ก็จะถือว่าเป็นตลกร้ายไม่น้อยเลยเนื่องจากในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาชักจะกินปลาดิบบนเกาะไปเยอะมากๆใบรับรองการเดินเรือ หากสังเกตบนโต๊ะทำงานของชักดีๆเราจะสามารถเห็นได้ว่าเขาจะมีใบรับรองการเดินเรือตั้งโชว์ไว้อยู่เพื่อยืนยันว่าเขามีความสามารถในด้านนี้จริงๆรวมไปถึงรูปภาพที่ตั้งอยู่ข้างๆก็จะยังสามารถยืนยันได้อีกทางด้วยมันจึงไม่น่าแปลกใจที่เขาจะเอาตัวรอดมาจากการล่องแพในช่วงท้ายเรื่องได้ด้วยความรู้เรื่องกระแสน้ำและลมแม้ว่ามันจะทุลักทุเลมากๆก็ตามการคำนวณวันออกมาจากเกาะในช่วงที่ชักโนแลนตัดสินใจล่องแพออกมาจากเกาะก็จะถือว่าเขาได้คำนวณวันที่ที่จะเดินทางเอาไว้ได้ดีมากๆเนื่องจากมันเป็นช่วง 4 สัปดาห์ก่อนฤดูมรสุมจะมาพอดีเขาจึงสามารถเดินทางออกมาได้โดยไม่มีพายุเข้ามารบกวนและในกลางวันก็จะมีแสงแดดสาดส่องกลับมาแบบปกติให้ได้พักกันบ้างนั่นจึงทำให้ในตอนที่ชักกลับไปหาภรรยาหลังจากเดินทางมาถึงอเมริกาแล้วเป็นเวลาหลายสัปดาห์มันจึงเป็นช่วงฤดูมรสุมที่พายุพัดกระหน่ำลงมาอย่างเต็มที่จนฝนตกหนักมากๆแบบที่เราเห็นในเรื่องนั่นจึงหมายความว่าถ้าชักตัดสินใจช้ากว่านี้เขาก็อาจจะไม่สามารถเดินทางมาถึงอเมริกาอีกครั้งก็เป็นได้ โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ Cast Away ซึ่งถือว่ามีทั้งข้อคิดและโมเมนต์ที่ซึ้งกินใจ ตามสไตล์ภาพยนตร์ของโรเบิร์ตเซเมคิสและนักแสดงอย่างทอมแฮงค์แบบชัดเจนมากๆเรื่องหนึ่ง และนี่ก็น่าจะเป็นผลงานคลาสสิกที่หลายๆคนคงจะหยิบมาดูซ้ำๆอยู่เสมอแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Cast Away ปี 2000 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ